สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปพบปะตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยนะคะ ของเซียน ลุงส่งนะคะ ของลุงส่งในหวยฮานอยเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมหกเจ็ดค่ะพี่น้องตัวเลขแนวทางก็มีไว้ให้สู่คู่สู่คนเนาะบ่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยหวยไทยก็ตามค่ะ พี่น้องมีให้เบิดค่ะ พี่น้องคะค่ะซ้อเขียวพามาสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะคะ อ่า พี่น้องได้เห็นและบ่ว่างั้นซ้อเขียวอ่าอยู่ในคลิปเส้นยโสเนาะซ้อเขียวก็ลืมซื้อค่ะ อ่า พระพุทธรูป มีหลายอย่างเนาะพี่น้อง ยืนอยู่เนี่ยนะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ อ่าเป็นวิว บรรยากาศของปู ของพระ สงฆ์องค์ข้าเจ้าพระพุทธรูปนะคะ แต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะคะพี่น้อง ยังมีอีกหลายนี่ก็เงียบค่ะ เพราะว่าเป็นวัดที่ ไม่ค่อยมีคนมาหรือไงนี่แหละนะคะ พี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดลังสร้างสันดอกว่าคืองามแต่สันดีซอเขียวก็เลย ขึ้นมาเบิ่งสันดอก อืม เป็นจังใด อ่าเดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขแนวทางของ หวยอัน หวยฮานอยของลุงส่งกันนะคะ ว่าจะมาตัวไหนส่วนเส้นสายลับคือบ่ท่านเห็นตัวเลขแนวทางหือมาแล้วบุซอเขียวของบ่ท่านได้เบิ่ง นะคะ แต่ถ้ามาแล้วจะเข้าลงในคลิปเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยว อ่า ถ้ามาแล้วซ้อเขียวก็จะเอาไปลงในคลิปเดียวกันไปเลยนะคะ เพราะว่ามันสายแล้วนะคะ อืม
แม่ไปไหน
เอาแม่ก็จะไปรถนะสินะคะ พี่น้อง
หนูเห็นลุงตกคันนั้นอะ หนูไม่ต้องลง มันก็เป็นลงตกคันนั้น
ค่ะ นี่ก็คือวิวบรรยากาศเนาะเดี๋ยวให้ซ้อเขียวเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง หวยฮานอยอาจารย์มาจังใดไปจังใดเนาะ ค่ะอาอาจารย์เซียนสายลับมาด้วยหรือเปล่าถ้ามาพร้อมก็จะสรุปลงไปในทีเดียวเลยนะคะ จะได้ไม่ทำหลายตัวนะคะ อืม เบิ่งวิวชมวิวไปค่ะ พี่น้อง รถหลายบักคักบักเนียนะคะ อืม
ใช่ครับรถเยอะมาก หนูแทบตาย แทบตายแม่ ไม่มีน้ำกินหนูแทบตายเลย
อยู่หน้ารถไงลูกน้ำกินเยอะแยะ นะคะ คือวิวบนเขาบนนี่เนาะพี่น้องนี่ไงน้ำกินกินไหม
กินแม่
เอาเอา เอา
หนูกินน้ำนี้ ลูกอะไรก็ไม่รู้ยัง เอาไปด้วย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีก็มีอยู่นะคะ พี่น้อง อ่าฤกษ์งามยามดีมีก็คือว่า อ่า ถ้าทำดีได้ดีนะคะ มันเป็นฤกษ์อมาวสีนะคะทำการบ่ดีก็ได้บ่ดีเนาะพี่น้อง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ดีมีที่ไหนนะคะ อ่า เขาเอิ่นว่า
ดีตอนไหน
ค่ะเขาเอิ่นว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ค่ะข้าเจ้าเอิ่นว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนะคะ พี่น้อง อ่า เกิดมาจนอยากรวยก็ทำตัวให้รวยได้ แต่ขอให้รวยจริงนะคะ ไม่ใช่รวยแบบกลิ้งกรอกนะคะ พี่น้อง อ่าซ้อเขียวมาในมือนี่ก็อยากมาบอกตัวเลขมงคลของพี่น้องเนาะ ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดเจ็บออดออดแอดแอดป่วยมือนี่ก็ เป็นมือบ่ดีหรอกพี่น้อง มันจะก๊อปปี้ไปทอดเป็นเดือนหนึ่งพุ่นเด้พี่น้องถ้าเข้าโรงพยาบาลก็ได้แต่โรงพยาบาลถ้าใส่เงินมือนี่ก็ได้แต่ใส่เงินค่ะ พี่น้อง คันผู้ใดเคยเห็นอยู่ในคลิปนี่เนาะ สถานที่ที่ซ้อเขียวถ่ายให้เบิ่งนี่คันผู้ใดเคยเห็นเคยอยู่ในนี่อาจจะพ้อก็ได้นะคะอาจจะรู้จักแหล่งนี้ก็ได้ค่ะ พี่น้องว่าเจ้าของเคยอยู่ไสเนาะ ค่ะเดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปเบิ่งหม่องอัน เพิ่นตักขี้ดินเฮ็ดอีหยัง กำลังจกกำลังสร้างเนาะ ค่ะมันสูงอยู่ได้พี่น้องก็สิย่างลงไปก็ได้อ่ะ ก็เว้าเลขกันไปนำเนาะ ค่ะเลขมงคลมื้อนี้ก็มีเลขศูนย์ เลขแปด เลขเจ็ด เลขเก้า เลขที่ไม่ควรใช้วันนี้เป็นเลขสามนะคะพี่น้อง เลขสามนะคะ เลขที่ไม่ควรใช้วันนี้เป็นเลขสามค่ะพี่น้องคะ โรขึ้นมาเล่น ข้างบนนี้ขึ้นมาทางนี้หน่อย มา ค่ะ พี่น้อง ก็ชมวิวบรรยากาศไปนำเนาะ ผ้ายางไปใส่กับไปรถพี่น้องเอ้ยเห็นหมองใดเป็นสิริมงคลอยากไหว้ก็ไหว้อยากยกมือขอ ส่วนบุญส่วนกุศลก็อธิษฐานตั้งจิตภาวนาเอาค่ะ ศาลจะ อ่าหมาก็เห่าบัดนี้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิ่งนะลูกนะ นี่แม่พามาไหว้ ปู่กันนะคะ โอ้โห อ่านั่งไหว้หน่อยนั่งไหว้ อะไรเนี่ย โอ้ย
เสียงของพี่
พี่น้องเอ้ย
ขอที่หน่อยแม่
ยังอยู่บ่เศร้าของพ่อสิ่งดีๆตัวละเนาะ ค่ะพี่น้อง ค่ะ แม่ตะเคียนบ่นี่แม่ตะเคียนนี่นี่เนาะ พระพุทธรูปตั้งหลายองค์ค่ะพี่น้อง ฟองกุมารหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ บน โอ้ย โอ้มาหลายแท้ ค่ะพี่น้องคะมาพอสถานที่นี่กะสีที่เป็นมงคลนะคะตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจภาวนาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยภาพมาพอมาเห็นสิ่งสิริมงคลในวัดแล้วนะคะ ค่ะย่างไปย่างมาหังสีพ่อของดีบูชาเอาค่ะพี่น้องผู้ใดแนมเห็นตัวเลขตัวใดกะเบิ่งเอาเด้อค่ะเพื่อแม่เพิ่นให้เนาะผู้ใดเห็นตัวเลข เห็นตัวใดก็บอกเด้อพี่น้อง เห็นเลขเห็นเบอร์บอกกันเด้อ ค่ะสีที่เป็นมงคลวันนี้นะคะ คือสีส้มสีดำสีน้ำเงินสีม่วงสีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีชมพูนะคะเดินซ้ายเดินขวาให้เลือกซ้ายค่ะมื้อนี้เลือกซ้ายเนาะค่ะผู้ใดเห็นโชคเห็นลาภเห็นตัวเลขตัวดีอยู่ อ่าน้ำแม่ตะเคียนเฮากับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องขอเอาตั้งจิตตั้งใจตั้งอธิษฐานเอาเด้อค่ะ สอเขียวผ้ามาเบิ่งแล้วหาเดินทางมาอาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางก็ได้นะคะพี่น้องเอา มื้อนี้ก็ มีสิ่งดีๆมาฝากมาตอนเนาะ อ่าผู้โทรเข้าไปทำอะไรครับเรื่องกุมารด้วยนี่พี่น้อง โอ้ยเนาะจะเป็นตาหักเนาะพี่น้อง
แม่ โอ้ โอ้
ว่าเจาะเอแตะอยู่ ขออนุญาตเด้อแม่ตะเคียนเอ้ยลูกหลานขอโชคขอลาภให้พี่น้องเนี่ย
นะ อืม
เนาะค่ะ ขอโชคขอลาภให้พี่น้องซอเขียวเพิ่นได้เบิ่งในเด้อว่าตัวเลขงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม
เดี๋ยว
หกเจ็ดจะมีตัวใดให้พี่น้องปรากฏเบิ่งแน่ค่ะ ปรากฏให้พี่น้องดูหน่อยเด้อแม่ตะเคียน
ให้พี่น้องดู
เห็นบ่พี่น้องซอเขียวว่ามีตัวเลขแล้วเด้ เล่งกันเข้าไป ซอเขียวว่ามีแล้วนะคะ อ่า วันนี้คลิปนี้เราจะมาดูหวยฮานอยกันนะคะ หวยฮานอยนะคะ
เอาละ
หวยฮานอยของลุงส่งนะคะแล้วก็หวยฮานอยของ อาจารย์เซียนสายลับนะคะถ้าเกิดว่ามีนะคะเดี๋ยวซอยเขียวจะไปเบิ่งในไลน์สักคนว่าอาจารย์ส่งมาไปเนาะถ้ามีแล้วก็ลงเป็นคลิปเดียวไปเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะพี่น้อง อ่ะเบิ่งตัวเลขอีกรอบนะคะเราก็ไปสรุปตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยของลุงส่งแล้วก็ เซียนสายลับกันเลยนะคะงวดวันที่แปดพฤษภาคมหกเจ็ดจ้า ค่ะพี่น้องคะก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยนะคะ อาจารย์ลุงส่งนะคะหวยฮานอยลุงส่งงวดวันที่แปดพฤษภาคมหกเจ็ดวิ่งศูนย์กับสองบนล่างจับคู่ให้ศูนย์ สอง สอง สี่ ศูนย์ สาม สอง สาม ศูนย์ หก สอง หกนะคะเด่นศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง สามนะคะพี่น้อง ห้าสามตัวจับคู่ให้ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สาม ห้าสองสี่ค่ะพี่น้องโชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะวสันค่ะพี่น้องคะคลิปนี้อาจารย์ฝากมาว่าไปติดตามหวยลาวให้นำในเด้อวสันค่ะกับหวยไทยเนาะอย่าเบิ่งแต่หวยฮานอยเบิ่งหวยลาวให้นำแน่เพราะหวยลาวนี่แตกระเบิดเถิดเทิงคือกันค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเที่ยเขาเที่ยรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะค่ะพี่น้องตามเส้นใดให้ตามเส้นนั้นเนาะค่ะเบิ่งกันต่อค่ะสรุปตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยลุงส่งเหมือนเดิมนะคะเส้นสายลับยังไม่มานะคะพี่น้องอาจารย์ยังบ่ส่งตัวเลขแนวทางก็ต้องรอไปอีกคลิปนึงนะคะเดี๋ยวค่อยไปติดตามคลิปใหม่นะคะ อ่างวดแปดพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะหวยฮานอยลุงส่งวิ่งศูนย์กับสองบนล่างจับคู่ศูนย์ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม สอง สาม สอง หก ศูนย์ หกนะคะพี่น้องสามตัวห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สาม ห้าสองสี่เด่นไว้ที่ศูนย์ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม สอง สาม ห้าศูนย์หกนะคะสามตัวเด่นที่ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์สามค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยโชคดีไม่ใช่ค่ะพี่น้องคะ ค่ะซอเขียวกับฟ้าวย่างเลี้ยงด้วนคือกันมือนี่ก็ติดนั่นติดนี่พี่น้องอะโชคดีจงเป็นของพี่น้องมือนี้ก็ได้ขอให้ความร่ำรวยปังๆลุดเคราะห์ลุดเข็นเกิดแก่พี่น้องสุขุสุขคนหลังจากไปชมวัด ที่น่าชื่นชมมาเนาะลุดเคราะห์ลุดเข็นกันค่ะไปเห็นเลขตัวใดอยู่ใน แม่ตะเคียนก็บอกในเด้อพี่น้องค่ะโชคดีไม่ใช่ค่ะขออำลาพระจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ